กอยพี่น้องค่ะ นึ่งกอย กินขนมจีนนำยายน้อยค่ะ ขนมจีนน้ำยาป่าขาไก่ กอยค่ะ ยายน้อยนึ่งกอยเอาไว้ มาเบิ่งซอยยายน้อย เป็นตาสะออนพี่น้องเอ้ย กอยซื้อมาเด้อค่ะเด้อ กอยสั่งมาค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บ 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 สั่งมาโลละ 100 บ่ผิดหวังเลย แซ่บแฮง กินทีเดียวติดใจเลยพี่น้องค่ะ กอย น้ำยาป่าขาไก่เฮา แซ่บๆ นำกันพี่น้องค่ะ <coughs> หายแล้วบัดนี้ คอมเมนต์ดัง ยายน้อยจะได้ปิดการแจ้งเตือนไว้ก่อน เปิดการแจ้งเตือนเวลาอัดคลิปแล้วเพิ่นเสียงเพิ่นรบกวน พักนี้กินขนมจีนบ่อยค่ะพี่น้องค่ะ ของโปรดเนาะ ยายน้อยลืมเอากระดาษทิชชู่ ยายน้อยลืมเอากระดาษทิชชู่ค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บแซ่บ หัวปลีนี่มันเป็นยาแล้วพี่น้องนะ ผักทุกอย่างมันมีประโยชน์ ผักทุกอย่างมันมีประโยชน์พี่น้องค่ะ พยายามกินผักหลายๆ เด้อ คนอีสานเขาจะกินผักเด้ คนอีสานจะกินผักหลายหลาย กินขนมจีน กินพัน <coughs> ปีใหม่สิมาฮอดละ กินพัน เดี๋ยวยายน้อยจะแกงหน่อไม้ปันกินแซ่บๆ บ่ได้กินแกงหน่อไม้โดนๆ แกงแซ่บๆ เลย หน่อไม้ก็หน่อไม้สดๆ หน่อไม้ป่าเพิ่นเอามาให้ <coughs> เขาเจ้าตัดมาขายให้เราสดๆ เลย ตัดมาแต่กอเลยพี่น้องค่ะ ตัดมาแต่กอเลยสดๆ เลย ยายน้อยสิต้ม ยายน้อยสิต้มเฮ็ด ไว้เฮ็ดแกงแด่ ไว้เฮ็ดแกงแด่ แล้วยายน้อยก็จะไว้เฮ็ดหมกแด่ หมกหม้อแด่ แล้วยายน้อยก็จะเฮ็ดหน่อไม้ดองไว้หน่อยหนึ่ง ไว้เฮ็ดหน่อไม้ดอง เฮ็ดหน่อไม้ดองไว้หน่อยหนึ่งไว้กิน แซ่บพี่น้องค่ะ แซ่บ ยายน้อยซื้อบักพร้าวมา ยายน้อยบ่มีมือขูด ยายน้อยก็เลยซอยเอา เดี๋ยวนั้นเสร็จ เดี๋ยวยายน้อยจะซื้อมาไว้อยู่มือขูด แซ่บ บ่ผิดหวังเลย กอยเจ้านี่บ่ผิดหวังเลย คลิปนี้ก็แค่นี้แหละพี่น้องค่ะ บ๊ายบาย